ไหนเอาเฮ็ดจังไหน
จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่การทำนาครั้งแรกครับ วันนี้เลยจะขอมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาที่ไม่ได้มีแค่การทำนาครับ หลังจากที่ไปแลดมานานก็ถึงเวลาที่ต้องเอางานเอาการตัวเองบ้างครับ เสร็จธุระจากที่จันทบุรี ผมก็เดินทางต่อไปยังจังหวัดอุบล รอบนี้ผมมีนัดที่จะต้องขึ้นไปทำนาครับ ก็มาถึงเมื่อวานครับ รอฝนอยู่ประมาณ2 วัน ฝนก็ ไม่ตก แล้วก็ไม่มีน้ำทำนา เมื่อวานก็เลยสูบน้ำครับ วันนี้ก็เลยไถเรียบร้อย คาดเรียบร้อย เราไปทำนากันดีกว่า นาของเรา อาบอกกับผมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยได้ไปชวนญาติพี่น้องเรามาช่วยทำนา ผมก็เลยแซวกลับไปว่าแล้วเขาจะมาเหรออานาเรามีอยู่แค่นี้เอง ไม่นานทีมงานก็มาถึงครับ แถมยังมีการแซวอีกนะครับว่านามีแค่เนี้ยทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ หลังจากที่สำรวจพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ทำการแสดงไล่ลำวิชาดำนาของแต่ละคนกันครับ
มาเท่าไดปีล่ะ
หวยกันแดกก็ไม่จะกอกก็หัว ครับ
เออ
ดับทั้งคนมามาเดี๋ยวพี่ไป
แบบไหนถึงบ่
นี่เนี่ยกอดมักกะบ่แม่นเออนั่นน่ะถือแล้ว เวลาเนี่ยใช่
แล้วเวลาดำเนี่ยเอาดำตั้งไหน
กอดมักกะนี่ บ่ต้องซี่ออก
ไออีโป้เออ
เนี่ย
อีก้อยนี่ก็นั่นคือ
อีก้อย
คือ
กอด
ก็กอดไป
ดำมาสิแล้วนี่เพิ่งจะถามว่าเฮ็ดจังไหนเอา
โอ้ยเราไปรอตามสบาย
ปักจังไหนก็ได้บ่ให้มันอยู่
เออ
แม่น
ปักแบบนี้ได้ปะ
มันสิหัก
มันหักที่นั่น
ต้องไปกำ
เออ
เอาจุ่มลงไปเห็นปะ
แม่น
ถ้าเขาต้องล็อกนะมันปะ
ล็อกน้ำแล้วเว้ย
อีก้อยนี่ลอกไว้นี่
เดเฮาเดไปนำ
เดลง
แขนเฮาก็เดไปนำอย่าสัวไปหัวเข่า
นะเนี่ย
เออแขนตัวถือป่านี่
ลงหมดใช่
นี่
กระโลก
นี่เวลาดำ
แขนตัวถือป่านี่เดไปนำ
มาหอดนาเฮามันบ่ล่ะ ดำมาหอดนี่ กามันอยู่ไกลมือ
นี่เดเป็นสินี่ เดมาใกล้ๆมือเฮาสินี่
นามันก็สิได้ กว้างขึ้น
ป้า
หนาหน้านี่กว้างขึ้นแต่ว่า
เฮ็ดน้ำมาเป็นหาทำอะไรกินกันดีกว่า
เรื่องที่ถูกแซวว่านาแค่นี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จน่าจะเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าเราทำนากันไม่นานเท่าไหร่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ
กูมาที่อันนั้นได้
แล้วก็ถึงเวลาที่ผมต้องตอบแทนทีมงาน เสร็จจากนาแล้วเราก็เดินขึ้นบ้านกันครับ
บ้านเรามันเป็นป่ามาก่อน
ต้นมะขามเยอะมากเลยเนี่ยไม่รู้กี่ต้นเป็นสิบต้น
มันจะถึง10อะไร
ถึงเนี่ย นี่ก็สองต้นแล้วเนี่ย
ไป
วันนี้อาทำเมนูที่เป็นของขึ้นชื่อประจำจังหวัดอุบลอย่างหนึ่งนั่นก็คือก๋วยจั๊บยวนครับเสิร์ฟพร้อมกับทุเรียนจากเมืองจันทร์กับบรรยากาศทำนาผมว่าเข้ากันดีมากจริงครับ
โอ้ยแป๊บเดียวบ่แม่นมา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  กินเบิดได้นี่ กินเบิดก็ได้นี่
หลังจากที่อิ่มท้องเสร็จเรียบร้อย ต่างก็แยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันครับถึงงานในนาจะเสร็จแล้วแต่ว่ากิจกรรมเรายังไม่จบครับอาเล่าให้ฟังต่อครับว่าที่หมู่บ้านของเราเนี่ยมีการจัดเวรเพื่อที่จะไปทำบุญที่วัด แม่ก็เลยบอกว่างั้นเราทำขนมเทียนแล้วกันพรุ่งนี้จะได้ใส่บาตรไหว้พระด้วย
แล้วเราทำไงต่อเนี่ยแม่อันเนี้ย
แล้วก็ไปผัดไงผัดไส้อย่างเงี้ยใส่น้ำตาลใส่อะไรไปเราทำกินไม่ต้องใส่ผงฟูใส่อะไรแล้วใส่แต่น้ำตาลใส่
ไม่มั่วใช่ป่ะ
มั่วอะไรกูทำขายกูทำแบบนี้
เราจะไปตลาดกันเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ได้
ที่นี่คือตลาดพิบูลมังสาหารซึ่งตอนนี้น้ำกำลังท่วมอยู่ก็ส่งกำลังใจให้สำหรับพี่น้องที่ประสบภัยครับแม่พามาเดินตลาดเพื่อตามหาของที่ขาดไปรังสรรค์เมนูต่อครับ
แล้วแม่ก็จะเคี่ยวให้มันเหนียว
น่าเสียดายครับที่ไม่ได้ถ่ายจนจบเพราะว่านั่งอยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาครับไฟดับถ่ายอะไรมาไม่ได้เลยครับ ตื่นเช้ามากับภารกิจที่ต้องไปใส่บาตรที่แม่กับอาเตรียมเอาไว้ให้ครับ
สนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ก่อนที่สายๆจะขนของเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพครับ บางคนอาจจะมีคำถามครับว่าไปทำนาเนี่ยคุ้มไหมนาแค่นี้ไม่คุ้มหรอกครับ แต่นี่คือวิธีเดียวที่ทำให้เราเข้าใกล้ความฝันเราได้มากที่สุด แต่สิ่งหนึ่งที่คิดว่าคุ้มแน่ๆจากการทำนา ก็คือต่อจากนี้ไปไม่ว่าข้าวจะขึ้นหรือลงอย่างไร
ผู้ใดเฮ็ดกับมาซอยกันเฮ็ดให้ดีนี่
มันจะไม่เดือดร้อนผมแน่นอนครับเพราะอย่างน้อยๆ
แล้วก็เวียนกันไปอ่ะ
ผู้ใดเฮ็ดก่อน
ผมมีวิชาที่จะเอาตัวรอดสามารถปลูกข้าวกินเองได้ครับ
เอาก่อนไปหาซอยเขาเจ้าไว้
อ๋อแล้วถึงเวลาเขาก็ไปใส่เขาคืนบ่
เออ
อ๋อนี่ปูติ มันสิหนีบบ่
ไปละมามาเงียบบ่นั่น กำไว้
นี่แหละครับเรื่องราวของการทำนาที่เพื่อนทั่วไทยเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ครับส่วนเรื่องความคุ้มค่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าเพื่อนๆให้คุณค่ากับมันไว้ที่ตรงไหนต่างหากครับวันนี้เพื่อนทั่วไทยขออนุญาตไปสานฝันต่อสำหรับใครที่มีฝันจงไปต่อเถอะครับเพราะสักวันจะถึงมันแน่นอน สำหรับวันนี้เพื่อนทั่วไทยไปไหนก็ได้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ